วันนี้สลับเอา kingsong ks สิบสี่ เอ็ม มาใช้ครับ ข้อควรระวังของการเปลี่ยนเครื่องมาใช้ก็คือ เราจะไม่คุ้นเคยครับในช่วงแรกๆอาจจะไม่ถนัด เหมือนเวลาที่เราขี่จักรยานแล้วเราไปใช้จักรยานของคนอื่น หรือจักรยานคันอื่น ก็จะมีความรู้สึกผิดมือ สำหรับล้อเดียวก็น่าจะเรียกว่าผิดเท้านะครับ kingsong ks สิบสี่ เอ็ม ก็จะมีน้ำหนักเบากว่า begode A2 นะครับ ทำให้มีความคล่องตัวจะรู้สึกว่าเท้าเบากว่าเวลาขี่ begode A2 นะครับ เวลาขี่ล้อเดียว ไม่ควรอย่างยิ่งครับ ที่จะไปเสี่ยง วัดใจกับรถอื่นนะครับ